เซอร์จิม แรทคลิฟฟ์จะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงหรือเปล่า ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการฟุตบอลครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีกระแสข่าวในการขับไล่ตระกูลเกลเซอร์นะครับ ให้ขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทิ้งซะนะครับ ด้วยผลงานที่ไม่ค่อยดีนักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็การที่ไม่พัฒนาอะไรเลยในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสักเท่าไหร่นะครับ และเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็มีข่าวว่าอีลอน มัสก์จะซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือหุ้นบางส่วนของสโมสรอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ภายหลังก็เหมือนจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ออกมาปั่นเล่นๆนะครับ แต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็มีข่าวใหม่มาอีกแล้วครับ ว่าเซอร์จิม แรทคลิฟฟ์มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของอังกฤษ จะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยโฆษกส่วนตัวนะครับ เป็นคนออกมาเผยเองเลยนะครับ ว่าหากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการขายจริงๆ เขาจะเข้าซื้อทันที โดยตัวเซอร์จิม แรทคลิฟฟ์เองนะครับ ก็เป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้ว และก่อนหน้านี้นะครับ ก็เคยมีข่าวมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนั้นตระกูลเกลเซอร์ไม่ขายครับ มันก็เลยทำให้เรื่องราวนี้เงียบลงไปสำหรับเซอร์จิม แรทคลิฟฟ์นะครับ เป็น ซี อี โอ ของบริษัทด้านเคมีนะครับ ที่ชื่อว่าอินนีออสนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังเป็นเจ้าของสโมสรนีสในลีกเอิงฝรั่งเศสด้วย ซึ่งเทคโอเวอร์ไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ กับการที่จะมีคนมาเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนตระกูลเกลเซอร์ เอาจริงๆ ไอ้ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยมันโดนไล่มานานแล้วตั้งแต่สมัยที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันยังคุมทีมอยู่ด้วย หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการฟุตบอลกับ Director of Football ครับ